สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันกับมาดามบ้านนอกอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็จะพ้อกันในช่วงเวลา6โมงครึ่ง 6โมงแลงครึ่งนะคะ แต่ว่าข้างนอกนะมืดมืดนะคะทุกคน ช่วงนี้นะบ่าย 3ก็มืดคักแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพายุฝนตกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ จนเท่าซุมื้อนี้นะ ฝนก็ยังบ่หยุดตกเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นฝนรินนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วก็จะพายุลมแฮงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะฝนตกทุกมื้อเลยค่ะทุกคน แล้วคืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สองที่พ่อใหญ่ฝรั่งบ่ได้อยู่บ้านหลังนี้ <laughs> บ่ได้อยู่นำข่อยนะคะ <laughs> ตอนนี้นะลาวก็อยู่กับลูกชายอยู่ภาคเหนือนะคะ แล้วก็พากันปูพื้นนะคะ ปูพื้นบ้านนะคะ เพิ่นรื้อพื้นใหม่แล้วก็ปูใหม่นะคะทุกคน นั่นแหละก็เลยมาเว้าทุกคนฟังนะคะ ตอนข้อยเลิกงานมา ข้อยก็กินขนมเส้นที่เหลือจากเมื่อวานนี่แหละค่ะ แล้วก็คุยกับพ่อใหญ่ฝรั่ง ลาวก็โทรมาหาข้อยพอดีนะคะ นั่นแหละ ลาวก็บอก say hello สวัสดีครับกับ FC นะคะ ลาวว่าเป็นจั่งใดบ่ได้ยินเสียงสวัสดีครับจากพ่อใหญ่ฝรั่ง <laughs> คิดฮอดบ่ว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ข้อยก็เลยบอกว่ามี FC น่ะเขียนคอมเมนต์บอกว่าบ่ได้ยินเสียงสวัสดีครับก็เป็นขาดๆอีหยังไป ข้อยว่าจั่งซี้นะคะ ลาวก็เลยว่าลาวก็คิดฮอด FC คือกันว่าซั่นค่ะทุกคน นั่นล่ะค่ะ ก็ลาวเคยได้ทักทายทุกคลิปนะคะ ลาวก็เลยคิดว่า FC สิคิดฮอดลาวนะคะ <laughs> นะคะ <laughs> นั่งอยู่ห้องครัวนี่ก็จะอุ่นอุ่นนะคะทุกคน ห้องอื่นน่ะจะบ่อุ่นคักคือห้องนี้นะคะ เพราะว่าห้องนี้น่ะมันอยู่ใกล้เตาดังไฟนะคะ ก็เลยอุ่นหลายนะคะ แต่ว่าห้องนอนน่ะก็อุ่นคักนะคะ เพราะว่าห้องนอนก็บ่กว้างนะคะทุกคน แล้วก็แต่ว่าจะบ่ปิดประตูสนิทนะคะ คันปิดประตูสนิทก็จะคือจั่งหายใจบ่ออก <laughs> เพราะว่ามันร้อนนะคะทุกคน มันก็ร้อนแฮงนะคะ คันเราปิดประตูก็จะเปิดประตูแง้มไว้นะคะ ให้ลมเข้า ให้อากาศเข้านะคะ นั่นแหละ แต่ว่าอยู่ในห้องครัวนี่ก็จะเปิดประตูไปทั่วนะคะ ก็เลยอากาศระบายดีนะคะ <laughs> นะคะอยู่คนเดียวก็เป็นเงียบๆเหงาๆแบบนี้ล่ะค่ะต้องเฮ็ดทุกอย่างเอาเองนะคะขนฟืนขึ้นเข้าบ้านนะคะเกลี่ยไก่นะคะทุกคนแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ทุกอย่างนั่นแหละค่ะแต่ว่าก็เป็นเหงาๆนะคะบ่ได้ยินเสียงพ่อใหญ่ฝรั่งเว้าแจ้วๆ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนหลายคนก็ถามนะคะว่า พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะไปจักมื้อ พ่อใหญ่ฝรั่งไปแค่8มื้อนะคะเดี๋ยววันอังคารแล้วก็กลับนะคะวันอังคารข้อยก็จะไปรับเลาอยู่ที่สถานีรถไฟ อยู่ในเมืองคานมานะคะตอนไปน่ะเลาน่ะเพื่อนบ้านไปกับเพื่อนบ้านนะคะ ก็จ่ายค่าน้ำมันให้เพิ่น200เพราะว่าเพิ่นน่ะก็ไปโรงพยาบาลพอดีนะคะก็เลยซอยน้ำมันเพิ่นไปนะคะนั่นแหละแล้วขากลับข้อยก็จะเป็นคนไปรับเลานะคะ ค่ะแล้วก็หลายๆคนนะคะที่ เขียนคอมเมนต์มาให้กำลังใจ ข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะข้อยต้องขอกราบขอบคุณ มากๆนะคะที่ เข้ามาเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะอ่านแล้วนะซึ้งใจนะคะ หลายคนก็ชมเชยมาดามบ้านนอกนะคะ มากที่สุดนั่นแหละค่ะที่ชมนะคะโดยเฉพาะทางเพจ Facebook นะคะ ซึ่งตอนนี้นะทางYouTube คอมเมนต์ก็บ่หลาย คือเก่านะคะเพราะว่า ยอดวิวช่วงนี้ทาง YouTube น่ะก็จะลดลงหลายนะคะจะอยู่ที่หลัก 2,000 3,000 วิวนะคะแต่ว่าทางเพจ Facebook น่ะก็หลักหมื่น 20,000 จั่งซี้นะคะก็ขอกราบขอบคุณงามๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจมาดามบ้านนอกนะคะ ค่ะหลายคนนะคะที่ อยากให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิต ที่ข้อยมาอยู่นี่นะคะมาอยู่กับพ่อใหญ่ฝรั่ง แต่ว่าข้อยเคยเว้าให้ทุกคนฟังแล้วนะคะว่าข้อยได้เล่าเรื่องราวชีวิตในช่อง YouTube มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะข้อยก็เลยบ่อยากที่จะกลับไปเว้าอันเก่านะคะทุกคนข้อยอยากที่จะให้ เข้าไปเบิ่งนะคะเข้าไปเบิ่งข้อยก็จะเฮ็ดเป็น playlist ไว้นะคะ ว่าชีวิตมาดามบ้านนอกเมียฝรั่งอิหยังซี้นะคะก็จะ มี EP นั่น EP นี่ ลำเลียงอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามี FC บางท่านนะคะที่อยากให้ข้อยเล่าเรื่องตอนที่ข้อยไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะแต่ว่าข้อยก็เฮ็ดเป็น EP ไว้ในช่อง YouTube นะคะคันอยากเบิ่งคันอยากรู้จักก็ เข้าไปเบิ่งได้นะคะเพราะว่า ข้อยเฮ็ดเป็น EP ไว้ในหั้นนะคะข้อยบ่อยากที่จะมาเล่าดู คันเว้าดูหลายมันก็ เดี๋ยว FC เก่าๆก็จะเบื่อนะคะ ก็จะว่าเอาตั้งแต่เรื่องเก่ามาเว้าหลายจั่งซี้นะคะ ก็เลย อยากให้เข้าไปเบิ่งนะคะ อยู่ในช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าข้อยเฮ็ดเป็น EP ไว้อยู่นะคะ ช่วงที่ข้อยอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ นั่นแหละ แล้ว เหตุการณ์เป็นจั่งใดก็ ข้อยเล่าเรื่องประจำวันเลยนะคะ ว่ามีเหตุการณ์อิหยังแหน่เกิดขึ้นกับข้อยนะคะ แล้ว เฮ็ดจั่งใด เป็นหยังข้อยจั่งค่อยได้กลับคืนมาหาพ่อใหญ่ฝรั่งอิหยังซี้นะคะ ซึ่งข้อยเล่าเรื่องทุกมื้อเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของข้อยที่ตอนที่ข้อยอยู่อพาร์ตเมนต์คือกันนะคะ ก็เป็น เรื่องราว <laughs> ของมาดามบ้านนอกนะคะ ที่ออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็เจออิหยังแหน่จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ นั่นแหละก็ อยากให้ทุกคนไปติดตามเบิ่งนะคะ ท่านที่อยากให้เล่าเรื่องเก่าๆนะคะ เพราะตอนนี้นะก็จะ บ่เล่านะคะ เล่าเรื่องปัจจุบันนะคะตอนนี้ <laughs> เพราะว่า มาอยู่กับพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็จะเล่าเรื่องเหตุการณ์ ณ ปัจจุบันให้ทุกคนฟังนะคะ หรืออาจจะ ยกขึ้นมาเว้าบ้างเป็นบางครั้งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอดีตจั่งซี้นะคะ ถ้ามีคำถามที่แบบว่าถามแล้วคำตอบสั้นๆจั่งซี้นะคะ ก็อาจจะเอามาเล่านะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็มี FC มาเขียนคอมเมนต์นะคะว่า เจอตัวจริงมาดามบ้านนอกอยู่ขอนแก่น ตอนอยู่ขอนแก่นน่ะ บ่ขาวแบบนี้ ดำอิหยังซี้นะคะ ตามจริงแล้วมาดามบ้านนอกก็บ่แม่นคนขาวจั๊วะอิหยังเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่ถ่ายคลิปนี้ก็คือ ใช้แอปกล้องถ่ายนะคะ ถ้าบ่ใช้แอปกล้องน่ะก็จะ ผิวเป็นหน้าเป็นกระเป็นสิวนะคะ แล้วก็เป็นฝ้านะคะ ทุกคน มันก็ดูบ่ดีนะคะ ก็เลยใช้แอปกล้อง สิเอาขาวปานใดก็ได้นะคะ อันนี้ล่ะก็หลายๆท่านที่ทำคลิปเขาก็ใช้แอปกล้องนะคะ มีน้อยมากที่จะใช้กล้องสด <laughs> เพราะว่ากล้องสดน่ะก็จะเฮ็ดให้เห็นฝ้าชัดเจนนะคะ แล้วก็สิวหลุมสิวอิหยังซี้ ก็เฮ็ดให้เราดูบ่ดีนะคะทุกคน อันนี้ข้อยเว้าให้ตามจริงนะคะ ว่าข้อยใช้แอปกล้องถ่ายคลิปตลอดเลยนะคะ ก็จะมีช่วงหนึ่งตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่า แอปกล้องน่ะ เขาให้เสียเงิน ให้จ่ายเงินนะคะ แล้วทีนี้ข้อยก็เลยหยุดใช้ไป แล้วก็เลยใช้กล้องธรรมดา แต่ว่า ก็เห็น หน้าชัดเจนมากเลย <laughs> นั่นล่ะค่ะก็หลายคนก็เลยว่ามาดามบ้านนอกตอนอยู่บ้านน่ะ บ่ดูดีคืออยู่เมืองนอก <laughs> เพราะว่าตอนอยู่บ้านน่ะใช้กล้องสดนะคะช่วงนั้นช่วงที่ไปอยู่บ้านเพราะว่าแอปกล้องน่ะเขาให้จ่ายเงินนะคะก็เลยบ่อยากจ่ายเงินก็เลยใช้กล้องสดแล้วทีนี้ก็เลยมาใช้แอปกล้องโตใหม่นะคะทุกคนอันนี้ก็ใช้ฟรีนะคะนั่นแหละ ก็เลย ดูหน้าขาวหน้าใส <laughs> นะคะอันนี้ก็บอกทุกคนนะคะว่าข้อยใช้แอปกล้องถ่ายรูปนะคะถึงหน้าถึงขาว <laughs> มี FC หลายๆท่านนะคะแล้วก็ FC เก่าก็มีค่ะที่เขียนคำถามว่ามาดามบ้านนอกเฮ็ดงานหยังอยู่ สวีเดนนะคะ ซึ่งข้อยก็ถ่าย รูปถ่ายคลิปการทำงานอยู่ในร้านค้าอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กให้ทุกคนเห็นประจำแต่ว่าก็ยังถามนะคะก็เนื่องจากว่าอาจจะ บ่ได้ดูคลิปหรือเห็นแต่หัวข้อแล้วก็มาเขียนคอมเมนต์นะคะแล้วก็บ่เข้าไปเบิ่งคลิปจั่งซี้นะคะหลายๆท่านมากเลยนะคะ หรือจั่งคลิปที่ ข้อยเขียนหัวข้อว่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ บ่ได้อยู่บ้านจั่งซี้นะคะ แล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ว่าถามว่าพ่อใหญ่ฝรั่งไปหยังซี้นะคะโดยที่บ่เข้ามาเบิ่งคลิปเราถ้าบ่เบิ่งคลิปแล้วก็สิรู้ได้จั่งใดนะคะว่าเหตุการณ์เป็นจั่งใดนะคะทุกคนนั่นแหละข้อยก็เลยอยากที่จะให้ทุกคนเบิ่งคลิปข้อยซะก่อนจั่งค่อยเขียนคำถามนะคะ จั่งค่อยบ่เสียเวลามาเขียนคำถาม <laughs> แม่นบ่คะทุกคนเพราะว่าในคลิปน่ะเขามีคำตอบอยู่แล้วนะคะนั่นแหละเพราะว่าการเขียนหัวข้อเราก็อยากให้ทุกคนน่ะเข้ามาเบิ่งคลิปเราอยู่แล้ว ถ้าบ่เบิ่งคลิปเราก็บ่รู้นะคะว่าในคลิปน่ะเรื่องราวเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะทุกคนนะคะเข้ามาเบิ่งในคลิปซะก่อนก่อนจะเขียนคอมเมนต์ดีกว่านะคะจะได้รู้เรื่องราวค่ะ <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย